ก็สวัสดีครับวันนี้นี่ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
มาจากที่ไหนครับ
บ้านแสนสุขครับผมตำบลใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
โอ้โหนี่ครับปั่นจักรยานมา
ครับผม
กี่กิโลเนี่ย
ก็ประมาณร่วมสามสิบกิโล
โอ้โหปั่นจักรยานมาสามสิบกว่ากิโล
ร่วมสามสิบกิโลครับผมมาถึงที่บ้าน
มามาถึงปั่นมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
แปดโมงครับผม
โอ้โหนี่ จะเที่ยงแล้ว
ครับผมก็มาด้วยความตั้งใจครับผมมาด้วยความยินดีครับผม
โอ้โห ครับ ครับขอบคุณมากๆเลย
มาเยี่ยมมาเยี่ยม ผู้ที่ทำ YouTube
อ่าครับ
ครับเป็นขนานแท้เป็นฟัน แฟนพันธุ์แท้ครับผม
ครับ ต้องขอบคุณครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ มีประสงค์ประสงค์ใหญ่คือมาศึกษางานด้วยในส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็มาขอคำแนะนำด้วย
ครับครับ
ที่นำมาเป็นเกษตรกร
ครับ
เพราะอยู่กรุงเทพทั้งชีวิต พอกลับมาบ้านเกิดมีอะไรบ้างที่จะ
<laughs>
ให้คำแนะนำท่านท่านให้คำแนะนำผมอะไรประมาณนี้ก็แลกเปลี่ยนกัน
ครับครับ
ก็ยินดีด้วยความนอบน้อมครับผม
ครับผมขอบคุณเหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับผมจุงกับบางโอน
โอ้ ครับ คุณอาชื่ออะไรครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นยูเฟซบุ๊กก็คือเฟซบุ๊กสาวลาวอีสานใต้นะครับผม
ครับ
ก็ ชื่อเล่นชื่อกล้วยครับผม
อ่าครับ
ครับผม
ครับวันนี้จะมาเยี่ยมชมในเล้าด้วยไหม
มาเยี่ยมชมพื้นที่ ของ
เข้าไปในเล้าไหม
ได้เลยครับผมครับผม
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูในเล้านะครับ นี่ครับพามาดูข้างในเลย
ครับผมของแท้ครับผมของแท้
<laughs>
แข็งแรงทุกตัวแข็งแรงครับผมอุดมสมบูรณ์ อ้วนท้วนครับผม
นี่มา
ดูมานานของจริงครับดูมานานแล้ว จะมาเห็นของจริงแล้ว
<laughs> นี่ครับคือช่วงนี้ต้องต้องต้องปล่อยให้แม่ไก่พาลูกไปนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงชะลอนะครับแบบนั้นนะครับ
ครับผมครับผม
ถ้าเราเอาลูกไป
ครับผม
ถ้าเราเอาลูกไปเนี่ยแม่ไก่เดี๋ยวก็จะมาไข่อีก
อ๋ออ๋อ
ไม่เกินสิบห้าวันมาไข่อีกนะ
อ๋อต้องเอาลูกไปใช่ไหม
ครับต้องต้องให้เขาเอาลูกไปประมาณอีกสักสองเดือนนั่นแหละสองเดือน
อ๋อ
เขาถึงจะทิ้งลูกแล้วก็มาเริ่มไข่ใหม่
อ๋อถ้าเอาลูกไปมันจะไข่ประมาณสิบห้าทีเออสิบห้าวัน
ครับ
อ๋อ
ถ้าเราเอาลูกไปแล้วเขาไม่มีลูกที่จะดูแล แล้วเขาก็จะเริ่มมาไข่ใหม่อีก
อืม
ถ้ายิ่งเราบำรุงแล้ว เขาก็จะรีบมาไข่อีก
ครับผม
มันเร็วอะครับแล้วตลาดก็ ไม่ได้เปิด แล้วเราก็ไม่มีที่ขาย
อืมรู้สึกว่าจะมีหลายแม่แล้วพร้อมไข่นะ
นี่ครับเนี่ยครับ
อ๋อ
ลูกก็ยังอยู่
เออ ก็มีเอ้ยมีไข่เป็ดด้วยนี่นะ
มีครับ
ก็มีไข่เป็ดฟักด้วยอ้าว ทำแบบสบายๆง่ายๆ
ก็ง่ายๆครับ
ครับผมไม่ต้องมีอะไรมาก
เนี่ย เนี่ยแป๊บเดียวก็มาไข่อีกแล้ว
ครับผม ต้องเอาลูกออก
ต้องเอาลูกอ่าถ้าถ้าถ้าแม่ไก่เขาแย่งกันเราก็ต้องเอาลูกออกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเหยียบ
อืมอันนี้ก็สองแม่
ถ้าเคยดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ครับผม
ตรงเนี้ยเจ็ด
เจ็ดแม่
หลังเดียวเจ็ดแม่
โอ้โห เออแล้วเป็ดเป็ดเป็นยังไงเป็ด
ฮะ
เป็ดเป็นยังไงเป็ด
เป็ดเหรอ
ครับผม
หมายความว่าหมายถึงยังไง
อ่าที่ที่มีมีเป็ดเห็นเป็ดอยู่ด้วยลูกเป็ดอ่ะ
อ่าลูกเป็ด
อืม
ลูกเป็ดก็โตแล้วครับ
ครับผม
ก็นอนอยู่แถวๆเนี้ย
ไปแถวนี้ ครับผมเห็นตัวเล็กอ่ะ
ที่ ครับที่นั่นนะครับไข่หล่นอีกแล้วครับไข่หลุดอีกแล้ว
ไก่แล้ว อ๋อไก่อีกแล้ว มะม่วงก็ ลูกดกดีนะ ดวงสมบูรณ์
เนี่ย
นี่คือไข่ไข่ไก่
ไข่ไก่ครับ เป็ดโตไว
ครับผม ประมาณกี่วันแล้วเนี่ย
รุ่นนี้นะครับ
มากครับผมที่ได้มาเห็นของจริงครับผม
<laughs> นี่ครับปั่นจักรยานมาแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอผม
ดูของ ดู ดูในคลิปเนี่ยมาตั้งเป็นปีๆแล้วยังไม่เห็นของจริงวันนี้ได้เห็นของจริงดีใจมากเลยครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ
ภูมิใจมากเลยครับผม
ไม่ธรรมดาครับปั่นจักรยานมา
ครับผม จะได้ มีโอกาสปรึกษากันครับปรึกษากันหลายๆรอบครับผม
<laughs> นับถือน้ำใจ <laughs> แล้วคิดว่าจะมาอยู่ที่นี่ หรือว่ายังไงครับ
ก็คงจะกลับมาเลยก็อะไรก็ไปได้ครับผม
แล้วก็เยี่ยมชมแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าอบอุ่นใจนะครับผมเห็นแล้วชื่นใจ กับชื่นใจแทนครับผมว่าเป็ดก็ตัวเล็กแต่ว่าเห็นแม่วันก่อนนี่ก็ตัวเร็ว
<laughs> ครับ
<laughs> ตัวเร็วครับผมตัวเร็ว
เป็ดโตเร็วมากครับ
ตัวเร็วครับผมเป็ดบาร์บารี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
เห็นวันก่อนนี้ตัวเท่านี้เลยจะ แดงๆอยู่เลยตอนนี้ขาวจั๊วเลย <laughs> กิโล
<laughs>
ได้แล้วมั้งกิโลกว่าแล้ว
รุ่นนี้โลกว่าแล้วครับเนี่ย
ตัวโลกว่าแล้วครับผม
เพราะเป็ดน้ำหนักเยอะครับ
ครับผมครับผม ก็ตัวผู้กี่ตัวตัวผู้
เนี่ยพ่อ พ่อพันธุ์ตัวเดียวเนี่ยตัวนี้สี่โลแล้วมั้ง
อ๋ออืมตัวใหญ่มากเลย
จนจะเดินไม่ไหวแล้ว
อืม ก็คงจะต้องเป็นอาหารเป็นหญ้าหน่อย
ครับ คือ อ่าหญ้าสามชนิดที่ผมเคยบอกนะครับ
<laughs> ครับผม
เขาจะกินดีมากไม่เหมือนไก่
ครับผม อืม
ถ้าไก่เขาจะเลือกนะครับ
ครับผม เพราะเป็ดมันไก่มันปากเล็กเป็นส่วนหนึ่งอาจจะกินยากหน่อย
ใช่ครับ
เป็ดเขาระบบการย่อยสลายของเขาภายในเขาดี
ครับ
แต่ไก่นี้อาจจะไม่ดีเพราะความอุณหภูมิในร่างกายสู้เป็ดไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะผมเคยเห็นเป็ดกินหอยเป็นลูกๆแล้วถ่ายออกมาเป็นเป็นน้ำได้อะแต่ไก่มันไม่ได้
อ่า ครับครับอันนี้จริงครับ
<laughs> นี่คือความเป็นจริงนี่คือความเป็นจริงของผม ก็ความย่อยสลายของเป็ดเนี่ยเขาจะดีกว่า
ครับ
อุณหภูมิร่างกายเขาจะร้อนมีความร้อนกว่าอุณหภูมิเขาจะสูงกว่าแต่ว่าไก่เนี่ยอาจจะต้องช่วยย่อยหน่อยต้องมีอาหารที่เป็นละเอียดหน่อย
ครับ ครับครับ
ในความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนั้นครับผม
นี่แหละผมถึงได้ต้องผสมหัวอาหารลงไปด้วย
ครับผม ครับผม
นั่นแหละ
ก็มีก็ดีแล้วล่ะคือประหยัดด้วย <laughs> ประหยัด
ครับ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้ต้องประหยัดมากสุดๆนะครับ
ต้องประหยัดด้วยช่วงนี้ต้องประหยัดครับผม ต้องประหยัดช่วงนี้เพราะว่า สถานการณ์ไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
ครับผมพูดกันมาแบบ ความอ่าตั้งใจครับผม
บางเจ้าถึงกับว่า อ่าพักก่อน ผมว่าจะพักนะเนี่ย
ครับผมก็ ให้ให้น้อยลงดีกว่า
ครับคือ
ให้น้อยลงดีกว่าอย่าเอาเยอะ
หมายถึงว่าพักหมายถึงว่าคือเราเลี้ยงน้อยๆก่อนเพราะว่า
ครับผมครับผมให้น้อยลงดีกว่า
รอตลาด
กับรอจังหวะครับผมถ้าถ้าพักเลยเนี่ยแล้วมันสะดุด
ครับ
<laughs> แล้วสะดุดไปเลย
<laughs> แล้วสะดุดในเรื่องอาหารนี่แหละ
ครับผมทั้งหลายๆอย่างทั้งแต่ทุกความต่อเนื่องอาจจะยังไม่ได้ต้องมาเริ่มต้นใหม่
ครับ ครับ
แล้วก็อาหารนี่ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันมันเป็นต้นทุน
ครับ
ก็ต้อง ประหยัดทั้งต้นทุนและประหยัดทั้งอะไรหลายๆรายจ่ายตามมาด้วย
ครับ
เพื่อให้มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่อันนี้ใช่ครับ
ก็ ขอดีใจแสดงความดีใจด้วยที่ เห็นมาเห็น ภูมิใจมากผมภูมิใจมากเลยภูมิใจมากเลยครับ
<laughs> ผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับผมเพราะว่า
ไม่เคยมีใครปั่นจักรยานมาสามสิบกว่าโลมาที่บ้านผมนะเนี่ย
ครับผมก็ครับผมก็มาด้วยความตั้งใจเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพมาทั้งชีวิต
<laughs> ครับ
ในเมืองทั้งชีวิตเราไม่เคยเห็น บ้านเราแท้ๆจริงว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ก็มาแบบค่อยๆมา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็มาถึงเองว่าเป้าหมายเรามีอยู่แล้วในใจว่าคือตรงไหน
<laughs> นับถือน้ำใจจริงๆนะครับ
อะไรประมาณนี้ครับผม ครับผม
ปั่นจักรยานมานี่หืม จะมีใครสู้ไหมเนาะสามสิบกิโลนี่ปั่นมานี่ <laughs> แดดร้อนด้วย
<laughs> จริงๆ ครับผมก็ ไม่มีปัญหาอะไรเราเป็นคนในท้องถิ่นอยู่ท้องถิ่นอยู่แล้ว
ครับ
เรามาได้ อ่าเพราะว่าก็ศึกษาพื้นที่ของเราไปด้วยว่าเราไม่เคยอยู่บ้านมานานแล้ว
บ้านละกมเนี่ยอำเภอปราสาทหรือ
ตำบลใหญ่เหมือนกันตำบลใหญ่อำเภอปราสาทเหมือนกันครับผม
กับเชิง ครับ
ก็บ้านระกมบ้านแสนสุขบ้านเจริญสุขกับ แถวๆนั้นแหละจะเป็นตำบลน้องใหญ่หมดเลย
ผม
มันเชื่องดีนะ
คือตัวนี้จะคอยดูแลพวกไก่ไม่ให้เข้าบ้าน ผมจะฝึกเขาไว้ให้อยู่ตรงนี้ อ่ะไหนๆมาแล้วก็ดูให้ทั่วครับ
เอาเดี๋ยวทั่วเลย
แต่บ้านรถซูมก็อย่างว่าแหละครับนี่ครับอันนี้เลย
โอเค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 
เปิดดูได้เลยครับ
อันนี้ก็คืออยากเห็นเหลือเกิน
<laughs>
ว่ามันเป็นยังไงอะไรของแท้
เคยเคยเห็นที่ไหนไหมเนี่ยตู้แบบนี้
อยากเห็นเหลือเกินเพราะดูในตั้งแต่ในคลิป มาหลายครั้งแล้ว
<laughs>
ก็โอเคนะอันนี้ถ่ายใส่ได้ไม่กี่วันแล้วเนี่ย
อืมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เขียนไม่ได้นับ
ครับผมก็ใส่มาเรื่อยๆฟักมาเรื่อยๆ
นี่ครับ ลูกเป็ดก็ฟักเมื่อตัวนี้ฟักเมื่อเช้าโอน้ำหมดนะครับ น้ำหมด
เราเติมมาเติมน้ำใช่ไหม
พอดีเลย อ่ะเติม
ผมจริงครับผมจริงครับ
ที่ผมทำนี่คือของจริงทุกอย่างนะครับผมไม่ได้แบบ
ครับผมจริงนั่นเลยครับผม
สร้าง เรียกอะไรสร้างภาพนะ
ครับผม
เป็นเรื่องจริงและชีวิตจริงที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ยครับ แล้วก็ ทำแล้วก็ขายได้ผมก็เลยมาอยากบอกกล่าวกับเพื่อนๆที่ดูใน YouTube เนาะว่ามันทำได้จริง นะครับ ไม่ได้มาทำเป็นแบบเล่นๆแล้วมาหลอกคนดู อันนี้คือทำจริงขายจริง
เป็นอาชีพได้
เป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริมเลยครับผมครับผม
ครับเป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่ง
ก็ ขายได้จำหน่ายได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็ ของแท้ครับเห็นแล้วภูมิใจมากเลย
ครับ <laughs>
ผมมีตู้เย็นอยู่หลายใบ
ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ว่าเออจะจะจะยังไงผมมีตู้เย็นเปล่ามาอยู่สามสี่ใบ
ครับ แต่ของผมจะทำเน้นในเรื่องของการประหยัดไฟนะครับ
ครับผม
ก็คือถ้าถ้าที่เขาทำปกติก็คือเขาจะใช้ไฟตรง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ
ครับผม
แต่ของผมจะเป็น อ่าเครื่องควบคุมเป็น สองร้อยยี่สิบ แต่ว่าแปลงไฟเห็นไหมทุกตัวจะมี
ครับผม ครับผมมีมีระบบระบบ
หม้อแปลง
save
ครับ
ระบบระบบ save เป็นขั้นเป็นตอน
แปลงไฟแล้วก็รีไฟ
ครับผม
เพื่อที่เราจะได้ประหยัดเพราะว่าไฟมันกินแค่พวกพัดลมพวกเนี้ยมันกินแค่ สิบสอง โวลต์
ครับผม
มันไม่ได้กิน สองร้อยยี่สิบ นะ
ครับผม
มันเลยประหยัดไฟ
อืม
แล้วหลอดก็ มีที่เร่ง
อืม
ก็ใช้สวิตช์ตัวนี้เร่งเอา
ครับผม
นี่ครับ แล้วการเร่งอ่ะมันทำให้หลอดไฟเราไม่ขาดง่ายด้วย
อ๋ออ๋อมีผ่อนมีผ่อนหนักผ่อนเบา
ครับ ถ้า ช่วงอากาศร้อนอย่างเงี้ยเราก็เร่งไฟอยู่ที่ประมาณ
save save เร่งเลย
สามสิบ วัตต์แค่นั้นเอง
ครับผม แบบ
ถ้าถ้าเป็นที่อื่นเขาจะเป็นแบบต้องใช้หลอดไฟเฉพาะอย่างเช่น
โอเค
สี่สิบ วัตต์อย่างเงี้ย
หกสิบสองหลอด ก็มี
อ่าเขาจะเป็นแบบนั้น
ก็สุดยอดเลยครับผมสุดยอดเยี่ยมมากสุดยอดมากเลย
<laughs> ก็สามารถเอาไปทำดู อ่ามีคลิปสอนอยู่นะครับ
ครับผมก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกท่ออีกท่อหนึ่ง
ครับ
เพราะผมก็ขอเตรียมตัวหน่อย
ขอดูหน้าหน่อยสิอยากเห็นหน้า เอฟ ซี มากเลยน่ะ จริงๆน่ะ
<laughs> เอาเอาเอาตอนนี้ก็พอละมั้ง
ไม่ผมอยากเห็นจริงๆน่ะโอ้หล่อเหลาเอาการนะเนี่ยแหมไม่ธรรมดา
ไม่เอาเลย
เยี่ยมจริงครับ ขอบคุณครับ โอ้โหผมไม่เคยมีใครตั้งใจมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
ก็ติดตามมาครับผมตลอดแล้ว เดี๋ยวมาเห็นของจริงวันนี้ก็สุดยอดเลยครับผมสุดยอด
ผมว่าจะพักตู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังค้างอยู่ที่ไข่ไก่ไข่
อืม
เพราะว่าไข่ไก่ไข่ในเราผมอ่าไอ้พระแม่พันธุ์อ่ะ มันแก่แล้ว ก็เลยต้องเอาไข่มาฟักเพื่อที่จะ
ขยายพันธุ์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ สืบทอดสืบทอด
ใช่ครับ
เป็นรุ่นๆไปก็ก็แนวทางนี้ผมก็สนใจ
ถ้าเราจะไปซื้ออีกมันก็
ต้นทุน
นั่นแหละต้นเรื่องในเรื่องของต้นทุนนะครับ
ครับผมต้นทุนปัญหาน่าจะต้นทุนครับผม
อ่ะเดี๋ยวปิดนะครับ
ครับผมครับผมโอเคเอาเท่านี้ก่อน
ไข่ไก่บ้านนี่ไม่ได้เอาเข้าแล้ว
เอา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผม
<laughs> ฝั่งนี้
ลูกไก่ เออตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้มันนอนแรงๆอยู่
ตัวนี้เหมือนจะ
ไม่รอดแล้วมัน <laughs> อ๋ออ๋อติดพัดลมไหมอ๋อ
อากาศร้อนมากนี่ครับต้องติดพัดลมให้แบบนี้ครับ อากาศมันร้อนมากครับ
อ๋อ ตัวนี้ก็คือกันยุงได้สบายสบาย
อืมในเรื่องของยุงไม่มีปัญหานะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถึงเขาจะเข้ามาได้แต่ว่าเราเปิดไฟไว้ทั้งวันเออทั้งคืน
อ๋อ
ยุงก็จะไม่ค่อยมีนะครับ
อ๋ออ๋อ ตัวนี้เป็นอากาศถ่ายเทอีกส่วนอีกส่วนหนึ่งนะ
ครับเมื่อก่อนมันจะเป็นรังจิ้งหรีดนะครับรังเนี้ย
อืม
รังที่ผมเลี้ยงจิ้งหรีด
อืม
มันเป็นรังทึบ ก็เอาลูกไก่มาแล้วก็บวกกับความร้อนที่สังกะสี
อืม
มันลงมา มันเลยทำให้ลูกไก่ร้อนนี่ครับ
อืม
เป็นตัวเดียวครับ
เดี๋ยวผมก็
แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าตัวนี้
แต่แต่ก็คอยติดไม่ ก็คอยอาจจะมีบ้าง
ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดแห่งความเพียร
ครับผมจูงกาครับจูงกาครับผมจูงกาครับผม
ขอบคุณครับ นี่แวะมาเยี่ยมชม
เดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสต่อๆไปครับ
<laughs> เอาจักรยานอยู่ไหนเนี่ย
นี่เลยตัวนี้
โอ้โห สุดยอดจริงๆนี่จักรยานแบบนี้ด้วย
มาด้วยความตั้งใจครับผม ครับผมเป็นของ แบบของ เล็กๆนี่แหละ แต่ว่ามันก็ไปเรื่อย
มันไปได้เรื่อยอยู่แต่ว่าไม่มีใครขี่รถจักรยานแบบนี้ระยะไกลขนาดนี้นะเนี่ย
ๆครับผม มันเป็นของเป็นของญี่ปุ่นมันวิ่งได้สบายๆของแท้ครับผมมาด้วยความตั้งใจครับผมครับผม
<laughs> อ๋อมีร่มมันด้วย อันนี้อะไรเนี่ย
ก็เป็นน้ำเปล่า
ไม่ไม่อันนั้นอ่ะ
แล้วก็นี่เป็นพอดีเขาฝากซื้อซื้อแบบถุงน้ำจิ้ม ครับผมถุงน้ำจิ้มร้านค้าเขาฝากซื้อมา
อ๋อ
ก็ก็เลยก็ซื้อฝากไปฝากเขา
ครับ
ครับผม
อาโชคดีครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ